สวัสดีครับ Nus Explorer นะครับ ตอนนี้เป็น EP ที่ 3 สำหรับการ มาเชียงรายในครั้งนี้นะครับ ก็ผมก็มาที่ตำบลแม่สลองในก็ ไม่มีเหตุผลอื่น ไม่มีเหตุผล รองเลยก็คือตรงมาที่นี่ เป็น เหตุผลเดียวเท่านั้น โอเคครับ ตอนนี้เราผ่านบ้านแม่สแลบนะครับ ตรง ที่ผ่านสามแยก อาขามาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะลงไปที่ตำบลเทิดไทย
นี่เขาตากไม้กวาดกัน
ของอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนี่เอง เป็นเส้นทางที่คุ้นเคยนะครับ ผมเคยมา บ่อยๆตรงนี้ แต่สำหรับคราวก่อนหรือสำหรับปีก่อนปีที่แล้วผมไม่ได้ถ่ายตรงนี้เท่าไหร่นะครับ ในการเดินทางมาก็ปีนี้ก็มาถ่ายอีกครั้งหนึ่งให้ดูเส้นทางคร่าวๆนะครับ ถนนก็พัฒนาดีขึ้นมา มากกว่า ในปีแรก
จากแม่สลอง
ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าปีแรกเนี่ยจะขรุขระหลายจุดทำให้การเดินทาง
อ๋อ เขาเขียนทางลงหรือเปล่าเนี่ย
ต้องระวังมากขึ้น แต่ตอนนี้ก็คือถนนหนทาง
แรกเราเห็นทางลงเยอะมากเลย
พัฒนาแล้วก็ทำดีมากขึ้นนะครับ
อ๋อไม่ตัด
พื้นนี่เรียบเลยอันนี้เป็นทางลาดลงบ้าง ชันขึ้นบ้าง แต่ส่วนมากก็
เกียร์ต่ำ
ไม่สูงไม่ชันเท่าไหร่นะครับ เป็นแค่บางจุดเท่านั้นที่จะชัน
โอเค
จนอาจจะรู้สึกว่า
เดี๋ยวสองจาน
ต้องใช้เกียร์ต่ำ แต่ปกติก็จะใช้เกียร์กลางๆครับ
อ๋อ ไม่ใช่ว่า
ตรงนี้จะชันลงมากนะครับ
ชันมากและโค้งมากเลยนะ ถนนตรงนี้ไม่ค่อยดีด้วย อ๋อต้องเบามากเลยตรงนี้ต้องเบามาก อย่าหลุดโค้งเลย นี่เป็นทางที่เขาทำสลับกันขึ้นลงนะถ้าขึ้นก็ไปฝั่งนู้นถ้าลงก็มาฝั่งนี้แต่เมื่อก่อนก็คือ ครั้งแรกที่มาที่เนี่ย มันจะทั้งขึ้นทั้งลงในฝั่งเดียวกัน
แล้วก็เริ่มลงสู่พื้นราบนะครับ เห็นป้ายยินดีต้อนรับ ชาว เทิดไทยยินดีต้อนรับ นะครับ เป็นป้ายที่บอกว่าเรามาถึงตัวหมู่บ้านเทิดไทยแล้ว ตรงนี้ก็ ไม่ค่อยชันเท่าไหร่แล้วครับ เป็นทางที่ค่อนข้างจะสะดวก แต่ว่าถนนด้านนอกรู้สึกว่าจะดีกว่าในหมู่บ้านนะครับ ในหมู่บ้านก็อาจจะมีขรุขระบ้างแล้วก็ไม่ได้ทำเท่าไหร่ แต่ว่าด้านนอกเนี่ยดีมากแล้ว นี่เราเข้ามาในหมู่บ้านก็ขับไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าคือ วัยรุ่นในหมู่บ้านนี่ขับเร็ว ขับเร็วจริงแบบบางทีโผล่มาพูดพลาด เกือบหลบแทบไม่ทัน แต่ว่าในตัวหมู่บ้านนี่เจริญมากนะครับ ที่เห็นก็มีเซเว่นอยู่2จุด อ๋อ นั้นยังเป็นทางที่ ยังมองเห็นพื้นที่ต่ำกว่านะครับ อันนี้ก็ยังลาดลงนิดนึง แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เรียกว่าถ้า เป็นทางที่ไม่ชันเท่าไหร่ ประมาณนั้น ตอนนี้ก็คือ เราก็มาที่นี่เป็นประมาณครั้งที่3ครั้งที่4แล้วจำไม่ได้ละ คือหลายครั้งแล้วล่ะ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายทุกครั้ง แต่อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่ มีความตั้งใจที่จะมาจริงๆสำหรับ ช่วงหน้าหนาว เป็นครั้งแรกที่มาหน้าหนาวแหละ ก็เคยมาแต่หน้าฝน ปีนี้เป็นหน้าหนาวอยู่นะ ช่วงว่าปลายๆฤดูหนาวแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะหา กาแฟกินก่อน <laughs> ง่วงนอน อันนี้โรงเรียนบ้านเทิดไทยนะครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่ร้าน บารันโซคอฟฟี่นะครับ เป็นร้านกาแฟที่ อยู่ใกล้ๆกับร้านเทิดไทยคอฟฟี่วิวนั่นเอง ก็เป็นจุดที่ เราสามารถขึ้นไปดูทะเลหมอกด้านบนได้
กลับมาอีกครั้ง บารอนโซ เอาจริงๆผมมาตามป้ายของ เทิดไทยคอฟฟี่วิวนะ แต่ว่าหาไม่เจอ นั่นแหละ ก็เลยมาที่ บารอนโซอีกครั้งหนึ่ง อเมริกาโน่เย็น ช่วงนี้อะไรก็ต้องเป็นอเมริกาโน่เย็น ละมั้ง ตรงนั้นมีพระธาตุอยู่ ที่สูงด้วย ไม่แน่ใจอยู่ตรงไหน ข้ามไป เขาลูกนี้ไป ใช่ เขาลูกนั้นมี ดอกอะไรไม่รู้ สีแดงๆ ตรงนี้เป็น หมู่บ้านในหุบเขาเลยแหละ แต่ตอนเช้าก็ไม่มีทะเลหมอกมั้ง น่าจะสวยอยู่ กลายเป็นไม่หวานเฉยเลย ตรงนี้ชันมากครับเพื่อนๆ อ๋อ Coffee เพื่อไทย Coffee View ไปอีกทางหนึ่ง คือผมมาผิดทางไง ไม่น่าเชื่อ ที่ถ่ายไปในตอนแรก ตรงนี้มันจะเป็นทรายนะครับ ต้องระวัง
ทุกคนวันนี้ผมจะพาไปบ้านน้ำฝนคนดอยนั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ไป รีวิวร้านเขาด้วยนะครับ ไม่ต้องมีคนลงมานำทางหรืออะไรทั้งนั้น เพราะผมไปถูก ที่นี่ผมสามารถ ค้นหาบ้านของน้องได้จาก Google Map แล้วก็เป็นความสามารถส่วนตัวนะครับ เพราะว่า ผมจะมี ทักษะในการสืบ จากภาพและ ข้อมูลวิดีโอ ก็สามารถนำทางผมไปที่ตรงจุดๆนั้นได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่มีใครต้องนำทางได้ อันนี้ก็คือเป็นเส้นทางที่ผม หามาเองนะครับ ไม่ได้มีใครนำทางผมมาถูกด้วยตัวเอง
ไก่ทอด101
แต่ถึงว่าแม้ผมจะไปถูกสามารถไปได้ด้วยตัวเอง แต่ผมก็ไม่เคยขึ้นไป โดยที่ไม่ได้ ขออนุญาตเขาก่อนนะครับ เพราะว่า พื้นที่บ้านก็ต้องเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล เป็นพื้นที่ที่ ผมคิดว่า เราต้องบอกเขาก่อนจะขึ้นไป ที่บ้านนะครับ เพื่อให้เขาเตรียมความพร้อมหรือ อะไรประมาณนี้
ทุกคนหลังจากที่เรา มาเจอกับ ที่นี่แล้วนะ โรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวง เส้นทางที่จะไป จากตรงนี้ ก็คือทางนี้นั่นเอง จะเจอทางลง ข้ามคลอง ห้วยหมาก หนึ่งครั้ง เป็นแนวกั้นของเทิดไทยกับ ตำบลแม่สะรองใน เจอทางแยก เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย และ เลี้ยวซ้าย ข้ามห้วยหมากอีกครั้ง ใช่ เลี้ยวซ้าย <laughs> ยัง อันนี้มันบ้านคน ฝั่งนี้ จำได้ปะเนี่ย
อะไรนะครับ
จำได้ไหม
จำได้อยู่ครับ
โอ้ยนึกว่าลืมแล้ว
เดี๋ยวขึ้นไปครับพี่
โอเค โอ้ เดินทางนี้ แต่ว่า เราจอดรถตรงไหนดี ที่เดิม ที่จอดรถ ชันมากชันกว่าที่เก่า วิว ทุกคน เราสวัสดีคุณพ่อแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้คือทางขึ้นที่เอาชันจริงๆชันมาก จริงๆชันมากครับ นี่เป็นไฟ โซลาร์เซลล์ครับ อันนี้ก็คือทำไมเราต้องเดินขึ้นไปชันมันจะมีข้อดีอะไรก็คือพอเราเหนื่อยนะครับ แล้ว เราก็จะหิวและ กินอะไรก็จะอร่อยขึ้นอะไรประมาณนี้ ใช่ไหมแต่ตรงนี้มอเตอร์ไซค์ไม่น่าจะขึ้นมาได้นะ อ๋อวิว จริงๆผม ไม่รู้ว่าวันนี้จะเห็นพระอาทิตย์ตกหรือเปล่าทำไม บรรยากาศที่เรามาเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ทุกทีเลย จะมีเมฆเยอะๆ ไฟพวกนี้เป็นเขาบอกว่าเป็นโซลาร์เซลล์ทั้งหมด อ๋อ สูงจริง แต่ว่าผมเคยขึ้นมาตรงนี้แล้วนะ แต่ว่ามันยังไม่เป็นไอ้นี่ ถ้าฝนตกมา ไอ้พวกนี้จะแบบแฟบไปหรือเปล่า น่าจะใช่ เพิ่งบ่ายสาม เดี๋ยว
Oh my god! Wow!
สวัสดีครับ ไม่เจอกัน
สวัสดีค่ะ มาแบบไม่ทันตั้งตัวมา อ้วนไม่ต้องหาลูก
เราเคยเจอกันแล้วใช่ไหม
อ้วน ไม่ต้องหาไม่ต้องหา
นี่มันชีเลนเดอร์ เชียร์สีเขียว
มันมักจะโดดไปเบียร์เนี่ย
เราต้องทำให้มันเป็น แยก
ใช่ ค่ะอาจารย์ 我是没有人我弄个里头没那老不嘛啦。我们有里头เต็มละแต่ละนะเปลี่ยนชงแค่ชดตีอะไร ตุจีมันจะแบบ เราทำที่ถ่ายรูปมุงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาช่วยตุจีนี่ไปได้
ส่วนมากจะมีคนนอกมาเที่ยวไหมครับ
นี่ค่ะ
คนนอกก็คือคนข้างล่าง คนเชียงรายแต่ว่าอยู่ข้างล่าง
ใช่ก็มีหลายๆที่ที่แบบเป็น FC เรามาเที่ยวก็มาเที่ยวอย่างเนี้ยค่ะ
อันนี้ก็คือ งานที่เขา ทำทุกวันนะครับ
ค่ะ
ไม่เหมือนตัวจริงในคลิปเลยครับอันนี้คือตัวจริงหรือว่าในคลิป คือตัวจริงครับ
พวกตัวจริงค่ะ
<laughs> มันไม่เหมือนกัน คนหน้าคล้ายหรือเปล่า
ไม่เหมือนยังไง
ในคลิปจะดู ตื่นเต้นมากกว่านี้ครับ
ค่ะ วันนี้เข้าป่าเหนื่อยค่ะ
โหกระจกนี่แตกเลยอะส่องคนสวยไป วันนี้ไปถ่ายคลิปอะไรมา
วันนี้ไปถ่ายคลิปหา ปลาค่ะหาปลา
แล้วก็ อาบน้ำหรือยังครับ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็ขึ้นมา
อ๋อจะมาอย่างชุดนี้เลยฮะ
ทำความสะอาดเตรียมเปิดร้านไว้ข้างบนแล้วก็เดี๋ยว สลับกันไปอาบน้ำค่ะ
ไม่เป็นไรครับ อากาศช่วงนี้หนาวก็ อาบวันเว้นวันก็ได้ อุ้ยตายแล้ว <laughs> ระเบิด ไม่ใช่ ทุกคนนี่ก็คือ วิวนะครับ ใต้โต๊ะนี่คือ จะมีก้อนหินอยู่นะครับ ตรงนี้อาจจะเคยเป็น ทะเลมาก่อน จะมีซุ้มสำหรับการนั่ง เป็นกลุ่มนะครับ 1 2 3 4 5อันนู้น6นะครับอันนู้นไม่มีหลังคา ก็ไม่เป็นไร มี6กลุ่มนะครับ6โต๊ะ อะไรประมาณนี้ถ้าโต๊ะเต็มก็นี่ครับ ตรงนี้ก็ได้ไม่ใช่แล้วตรงนี้เขาน่าจะเอาไว้ปลูกผัก ปลูกดอกไม้ได้ไหมได้ ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าลง เมล็ดพันธุ์มาหรือยัง จุดที่ ชันขึ้นมานิดนึง นี่ไง ติดที่ต้นไม้อันนั้น ที่ไม่มีใบ
ฮะ
เอาไว้ติดที่ต้นไม้ที่ไม่มีใบอ่ะมันก็จะกลายเป็นต้นซากุระ ได้หรือเปล่า
หาอยู่ไอ้
อาจจะสูงไป ลองต้นไม้เตี้ยๆก็ได้
งานอยู่ในละคร เออ
ลองต้นนี้ก่อนก็ได้
ค่ะ
ติดดอก ตำข้าวฟืน ตำข้าวฟืนนะครับ ครั้งแรกที่เคยกิน เป็นเส้น ข้าวเส้น เราต้องพูดให้ถูกนะ
เป็นขนมเส้นขนมจีนค่ะ
อร่อยอยู่นะครับ ก็กำลังจะมืดไปนะครับผมไม่ทันได้ถ่ายนะครับผมมัวแต่บินอยู่ ทุกคน เขาก็กำลังถ่ายรูปโปรโมทร้านกันอยู่นะครับ สุนัข ให้ตาย แล้ว
อะไร
บังป้ายหรือเปล่าครับ
ไม่บานป้ายค่ะ
เอียงครับต้องเอียงเพราะว่า มันจะดูผอมลง
เดี๋ยวละ ผมน่ะก็ไม่ค่อย
อ๋อเดี๋ยวครับ
ไปด่าจะหนีเนาะจ้ะ
บางป้ายครับ
เนาะตัวสิไปที่ภูเขา แค่นี้เหรอ
เราไปยืนอยู่ใต้ป้ายจะดีไหม
ไม่นะจะเอา ยังไม่ได้ใส่เลย อาจจะตามพวกมาเลย
นี่คือคนถ่าย มือถ่ายครับ มือถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้ดีมากนะหนีอย่างเดียวยาวออกนะเนี่ย คนจอมปลวก ใช่ไหม เมื่อกี้เราเดินมายังไงเนี่ย อันนี้เขากำลังปลูกต้นไม้นะครับ เดี๋ยวจะดีและสวยกว่านี้แต่ว่ากำลังจะเข้าสู่หน้าแล้งแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ เรียกว่าเป็นจุดชมวิว แล้วก็ที่พัก นั่งเล่นชิวๆระหว่างวัน แต่เราต้องเดินระวังนิดนึงอาจจะ เจอกับสายของ ไฟ ตกแต่งได้ อุ๊ยเหยียบอะไร ตัวเข้ามา หยุดไฟตรงนี้ได้ ถ้าหนาวเกิน ตอนนี้กำลังจะมืดไปแล้วเพื่อน
อยู่
อันนี้เป็นจำนวนของ ขวดนะครับที่กินหมดแล้ว มีประโยชน์มาก เอามาปักไว้ตรงนี้
บรรยากาศยามค่ำคืนกับ นาหลาปิ้งย่างมาหลานะครับผม รสชาติไม่เผ็ดมากจนเกินไปแต่ให้ความหอมของ กลิ่นเครื่องเทศมากๆน่ากินน่ากิน
แล้วพี่นี่จะลงไป จะมาอยู่กี่วันเนี่ยพี่
2 วันที่นี่
2 วัน
แล้วก็ไปต่อดอยอ่างขาง
เดี๋ยวขานี่ที่ไหนพี่
อำเภออ่างขางอำเภอฝางเชียงใหม่ ถ้าลงไปตรงนี้มันก็จะไป เข้าเชียงใหม่ที่อำเภอแม่อายใช่ไหม แม่อายแล้วก็ไปฝาง ไม่ไกลเท่าไหร่
แล้วพี่จะนี่ขึ้นมานี่ต้องใช้กี่ชั่วโมงอ่ะ
จากตรงไหน
จากที่พี่อยู่แล้วขึ้นมาที่เนี่ย
จากบ้านเหรอ
ใช่
กรุงเทพ
15เลย
พี่อยู่กรุงเทพเหรอ
ใช่ใช่
โอ้มาไกลเนาะ
บรรยากาศกลางคืน ไฟก็มีอยู่ ไม่เห็นหน้าเราเพราะมืด มืดมาก อยู่ จนร้านปิด อยู่จนปิดร้าน อยู่นาน สำหรับที่เดินทางมาไกลต้องอยู่นานๆนะครับ เดี๋ยวก็เดินทางไปที่พักก่อนครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็คงต้องขอเวลา ไปพักผ่อนก่อนทุกๆคน หาที่พักใกล้ๆ
โอ้
คืนนี้นอน ที่นี่ นะครับมืดไปหน่อย หน้าตามืด เตียงก็กว้าง ข้างๆไม่มีใครเรานอนคนเดียว นะครับอย่า ก็นั่นแหละตามนั้น เดี๋ยวก็พักผ่อนชาร์จแบตพรุ่งนี้ก็ จะออกไป ท่องอยู่บนดอย สักหน่อย ห้องพัดลม ห้องน้ำเป็นแบบนี้ ก็กว้างอยู่ ใช้ได้ จะมืดไปนิดนึง400 บาท ราคา standard แต่เป็นพัดลมนะครับ ก็คือไม่น่าจะใช้ แอร์อยู่แล้ว เพราะว่า หนาว ห้องข้างๆมีเด็ก ก็จะเป็นแบบนี้ เอาละพักผ่อนก่อน ชาร์จแบตครับ เดี๋ยวเจอกัน